สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันแสงรุ้ง งามอันหลากหลายของชาติพันธุ์ต่างๆทั่วผืนแผ่นดินไทยนะคะ วันนี้เป็นเรื่องราวของกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่ง มีชื่อเรียกหลายชื่อเลยทีเดียว ทั้งไทย ไต ไทยใหญ่ ไตหลง ชาน หรือฉาน แต่พวกเขาเรียกตัวเองว่า คนไต คนไตหรือไทยใหญ่ มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่น่าสนใจมาก ในขณะเดียวกันก็มีอัตลักษณ์ความงามทางวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมที่น่าสนใจ ต้องติดตามในพันแสงรุ้งค่ะ คนไทยใหญ่อาศัยอยู่ในดินแดนอินเดียพม่าจีนไทย ลาว ในประเทศไทยมีคนไทยใหญ่มากที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย คนไทยใหญ่คือใคร อัตลักษณ์ที่โดดเด่นคืออะไรบ้าง ทำความรู้จักชาวไทยใหญ่ในพันแสงรุ้ง
คอจื้อเสียงอำเจ้า เผอก็อำเคอถ่อม
พูดความจริงแต่เสียงไม่น่าฟัง ใครก็ไม่อยากฟัง
ไม้ต้นหนึ่งอำเป็นหลงเขียว ก้นเฮิรนเหลวอำเป็นวาน
ไม้ต้นเดียวไม่เป็นป่าดงเขียว คนเรือนเดียวไม่เป็นหมู่บ้าน อัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆมีตั้งแต่เรื่องภาษาประเพณีวัฒนธรรมเครื่องแต่งกายสถาปัตยกรรมสำหรับชาวไทยใหญ่แล้วอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ทางด้านเครื่องแต่งกายโดดเด่นทั้งชายและหญิงค่ะ
ลองนั่งตูนี่ลองตูนี่เด็กเคยทำยังค่ะ
พ่อปลายเมืองแห่งบ้านเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าคนไทยใหญ่แต่งตัวสบายๆด้วยชุดผ้าฝ้ายเสื้อแขนยาวผ่านหน้า
จะ มันเป็นชื่อของ ปันเก่า
กางเกงขาก๊วยแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ซ้ายนี่ถูกกุ้งขวานี่ถูกกุ้งนะเขาเอาเมียวในมาใส่
แต่ถ้าจะให้ดี ก็เคียนศีรษะด้วยผ้าผืนใหญ่
อะไรก็อันนี้พอเขามาเคียนเนี่ยพอมาเคียนก็เคียนหัวเนี่ยเขาเคียน
ซึ่งเป็นผ้าอเนกประสงค์ จะเอามาใช้ห่มคลุมหรือใช้ประโยชน์อื่นๆตามแต่สถานการณ์
เอามาโต้เห โต้ดีๆ
การโพกหรือเคียนหัวมีหลายแบบค่ะ
นะ คุณตานามันนี่เป็นตัวตั้งเหลอแน่นอนเขาออกมา นี่มา
กำหนดซะก่อน
ตัวนี้ขึ้นมาใส่ นี่มาเมียบกันเลย
ถ้าหย่อนต้องหย่อนด้านขวา
แล้ว
แต่ถ้าตั้งต้องตั้งด้านซ้ายถึงจะดูดี
อ๋อ
อันนึงว่าเขียนหัวเนี่ยพอจำมันปกหลกปกภายในหังดีตัวเนาะปองหย่อนในหย่อนภายใน อันนี้มันเตียนมี
เสื้อไทยใหญ่ มีทั้งคอกลมคอตั้ง
ข้อห อันนี้เป็นว่าคอล่า
คอล่าคือหมายถึงว่ามันเป็นคอต่ำคือที่มันเปิดนะคอเปิด
พอคอห่อเหมือนจัง ไอ้หลานลุงนั่น
อย่างเช่นคอจีนหรืออย่างเนี้ยก็มีคอ
เรียกคอห่อ
คอห่อ
อันนี้เชื่อสามผืนแน่
บางวันอาจใส่เสื้อเชิ้ตอยู่ข้างในให้เป็นทางการขึ้น
เชื่อสามผืนแน่กว่าจู้เจ้าจู้ขุนก็ได้ เนาะเชื่อสามผืนแน่กว่า
ส่วนสตรีไทยใหญ่มักสวมเสื้อคอกลมแขนยาวหากเป็นแบบดั้งเดิมจะเป็นเสื้อปัดคือมีสาบเสื้อทบซ้อนป้ายด้านหน้าใช้กระดุมที่เป็นผ้าขมวดเป็นปมเรียกกระดุมขอด ปัจจุบันปรับเปลี่ยนรูปแบบหลากหลายแต่ยังคงเอกลักษณ์คือนุ่งผ้าสิ้นยาวกรอมเท้าเวลาไปวัดหรือในงานพิธีต่างๆ ลักษณะสิ่งก่อสร้างสถาปัตยกรรมของชาวไทยใหญ่มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นวัดหรือบ้านค่ะ บ้านของคนไทยใหญ่มักจะสร้างจากไม้จริงผสมไม้ไผ่ ยกพื้นใต้ถุนสูงไว้ใช้ประโยชน์มีชานบ้านห้องอเนกประสงค์ครัว ห้องนอนเจ้าของบ้านและสมาชิก ระยะหลังสร้างด้วยอิฐและปูนมากขึ้น
อันนี้เป็น ตีเขาคู่แขวนลายคนทำ
ไม่ว่าจะสร้างแบบใดแทบทุกหลังมักจะมีหิ้งพระหรือหิ้งบูชาเสมอ
เขาคำมาตีในตีชุดมาเนี่ย ตีชุดเข่งเพียเขาเนี่ยคนกำนำได้พอเฮ็ดเข่งเพียเนี่ย
ถวายข้าวเปลี่ยนดอกไม้ทุกวันถือเป็นการปฏิบัติพุทธบูชา
ให้มันคนเอวเนี่ย
อันนี้เรียกผัน เข้าสารกับเข็มกับไหมเวลาเด็กอันป้องกันตัวจะมีจ้องอันเดียว
นี่คือจัดทุกเช้าอย่างนี้เลยเหรอคะ
ทุกเจ้าอย่างนี้แรกก็จะจัดท้องผ้ากันถ้าเขาอยู่ไทยใหญ่นะ อันนี้เรียกผัน เข้าสารกับเข็มกับไหม
คนไทยใหญ่มักน้อมจิตรำลึกถึงสิ่งที่ตนนับถือ
เวลาเด็กไม่สบายต้องให้มันมาเรียกผัน
บางบ้านมีหิ้งวีรชนคนที่เคารพตามศรัทธาของตน
มีห้องพระที่ให้ความสำคัญ
อย่างเช่นเจ้าเสือข่านฟ้ามหาราชและบรรพบุรุษที่ต่อสู้เสียสละเพื่อชาติไต
นี่เป็นเรื่องของผู้ติดเขียนหนังสือไทย เบอร์ 2,000
เมื่อประมาณ100 กว่าปีก่อนชาวไทยใหญ่เข้ามาในประเทศไทยพร้อมกับทำสัมปทานป่าไม้กับอังกฤษในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนการทำไม้ทำให้คหบดีไทยใหญ่จำนวนมากเป็นผู้นำการสร้างวัดแบบไทยใหญ่ บ้างก็เป็นแบบไทยใหญ่ผสมผสานพม่า วัดพระแก้วดอนเต้าจังหวัดลำปาง มีรูปประดับเป็นร่องรอยอังกฤษสกอตแลนด์ปรากฏอยู่ด้วย สถาปัตยกรรมในวัดไทยใหญ่นั้นเจ้าอาวาสวัดป่าเป้าจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นวัดไทยใหญ่บอกว่ามีทั้งที่เป็นแบบไทยใหญ่ดั้งเดิมเช่นเจดีย์ทรงหัวลิงที่ยอดแหลมสูง
ได้เวลา เคลื่อนย้ายแล้วก็ เห็นพระพุทธเจ้า เสด็จมาแล้วก็ผ้าจีวรนี่เก่า ข้ามเลยก็จะเอาไปซักให้ทีนี้ลิงมาแย่งเอาลงไปแล้วก็ <laughs> เราเอาไปซัก
แต่ส่วนใหญ่
แล้วเอามาถวาย
เป็นการผสมผสานกับเจดีย์แบบพม่าแต่ก็โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์
เลย
หลังคามีสองแบบคือทรงปราสาท และทรงหลังคาซ้อนชั้น ภายใต้โครงหลังคาที่สูงที่สุดของวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระประธาน
หม่อมบัวไหล ท่านก็ได้ฝากอัฐิไว้ที่นี้นะเราก็จะได้เห็น แล้วก็
คือท่านคนนี้
ครับท่านคนนี้ ครับหม่อมบัวไหลท่านก็
ผู้เป็นผู้นำสร้างวัดที่เรียกว่าศรัทธาวัด
ไปเป็นภรรยาของพระเจ้าอินทวิเชียร
มักเป็นที่จดจำรำลึกถึงเช่นที่วัดป่าเป้าเจ้าศรัทธาสร้างวัดคือแม่นางบัวไหลหม่อมในเจ้าอินทวิชยานนท์แห่งเมืองเชียงใหม่ แต่ละวัดมักจะมีชื่อและภาพผู้ที่เคยอุปถัมภ์วัดอยู่เสมอ
ใช่ ใช่ใช่ศิลปะไทย ลาย สร้างการลงกัน ที่ดำๆ พระพุทธเจ้าโดยตรงอย่างอื่นไม่มี คือเวลาถวายพระพุทธนี้ก็จะเป็น เดือน 6 เดือนถวายเดือน 6 นะ คือเดือน